เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
มิเกล เกล ย่าเอานี้มาให้ค่ะ
ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านค่ะ FC คิดถึงหลานนะคะมิเกลก็มาหานะคะ
มิเกล เมื่อกี้สงสารพี่เกล
เจอมิเกลอยู่กับพ่อเหน่งค่ะ
เกลเรียกย่าเต็มปากเต็มคำเลย
ก็สนุกสนานครื้นเครงกันไปนะคะ ส่วนมังกรออกไปเที่ยวกับแม่เมย์นะคะก็
ย่า อันนี้มิเกลยังกินไม่ได้
มาชมความน่ารักของหลานกันค่ะ FC แล้วก็ชมกิจกรรมการทำงานของย่านกด้วยนะคะ
ยังกินไม่ได้นะคะ เกลยังกินไม่ได้
ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ เขาส่งมาให้จากท่าตะโกนครสวรรค์เป็นสวนใหญ่เลยเดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวสวนกัน สายบุญที่พาเราไปเก็บรังทองอ่ะ
อ๋อคนนั้น
ใช่ค่ะเขาส่งมาเข้ามาให้ที่ออฟฟิศ พี่เกลเอาไหมคะ พี่เกล
เดี๋ยวให้แตะ
น่าสงสารเดี๋ยวอีก2 วันย่ามาอุ้มค่ะ มังกรไปเที่ยวกับแม่
ครับ
มิเกลอยู่กับพ่อเหรอคะ มิเกลอี
อืม จะเอ๋
สนใจอินทผลัมมากกว่าย่าแหละ
ย่ามา ถึงตอนแรกวิ่งหาย่า
วิ่งหาย่าเลยเรียกย่าชัดมากเลยอันนี้ไม่สนใจย่าแล้วสนใจอินทผลัม
กินไหม 2 ปี
แก้มยุ้ยขึ้นแล้ว
เขาพูด
จะได้ไปรำถวายท่านพ่อหลักเมืองกันอีกแล้ว
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าเขาลูกค้า
ครับ
ได้ส่งมาครบแล้วจองครบทุกแปลงแล้ว
ครบทุกแปลงแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลุงเหน่งจะเปิดโครงการใหม่
เออ
อันนี้เป็นเจ้าของโครงการเองเลย เนื้อที่เท่าไหร่นะ8 ไร่ครึ่ง
เออแต่ได้
8 ไร่ครึ่งเดี๋ยวมิเกลจะเป็นมา
เออ ไป
ปะ
โยกไป
ปะปะ
ไป
ปะ
ไป
ปะ
ไป
ปะ เร็ว
เออ
โอ้ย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 
โชว์โชว์
อะปะปะปะอะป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 ะอะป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 ะ
เอ๊ะ
อะปะ อะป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 ะ
เขินเขินเขิน
มิเกลปะ ปะ
ไป
เรียกย่าก่อนย่า
ไป
ย่า
ไปย่า ย่า
ย่า
ไป
เรียกย่าก่อนเร็วๆย่า ปะ
ไปย่า
ย่า
ย่า
อยากพูด
อยากพูดอยากพูดด้วย
ย่า ย่าคะ ย่า
ย่า อ่ะทำนี้แม่ แม่ แม่
แม่
แม่
ปะ
แม่
ปะ ปะ
ปะ
ปะ
แม่
ไป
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 ไปไหนแล้วลูกจะไปไหนกัน
ไป ไป
เออ
ไปเที่ยว
ไป เที่ยว
ย่า
ย่า
เรียกย่าก่อน
ย่า
ย่า
ย่า ย่า
อาปาก
ย่า
ย่า
ไป ย่าปะ
ไป
ย่าปะ
ย่าไป ไป ไป
ย่าปะ คันปากแล้วอยากจะพูด
อยากพูดแย่แล้วไป ย่า ย่าไป
ย่าปะ
ไป ไป
ย่าปะ ย่า ย่า
ไป
ปะ
ไปไป อยากพูด แม่
ครับ
ไป
ปะ
ไป พี่เกลไปเที่ยว
ปะ อืม
ไป ไป
คันฟันแล้วอยากจะพูดแล้วอยากพูดกับย่าแล้ว
ไปกับย่า ไปกับย่า ย่าไป
อืมย่าพูด
ไป ไป
ย่าพูดเลย
เจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ อดอีกบึดหนึ่งอีกบึดใจเดียวจะได้อุ้มกัน อีกนิดเดียว
รถแล้วก็ทำเมนนะครับ
โอเค
นั่นแหละพี่เขาปลูก
เพราะอย่างไรไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
วันนี้มีของดีมาฝาก
พี่
จากอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ FC สายบุญสายบุญ
แน่นเงียบแน่นมาก
ทำพิธีแกะ
พี่แก
เขาเพิ่งเอามาส่ง
ลุ้น
มาผมก็โทรหาพี่นกเลย
ปุ๊บก็มาเลย
สายบุญเอามาฝากค่ะคุณทองกับคุณตุ๊กเอามาฝาก จากท่าตะโกนครสวรรค์โห
เหลืองสวย
ว้าว นี่ค่ะ FC อินทผลัมสีทองเหลืองอลามเลย สายบุญมาก่อนนี้เราเคยทำบุญ ลงเย็นด้วยกันเนาะ
ได้ทำ
ใช่
โรงเรียนด้วยกัน
ค่ะ
ไปทำที่นี่แหละพี่
คุณทองกับคุณทุกเอามาฝากขอบคุณมากนะคะให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้แข็งแรงนะคะ รวยแล้วรวยอีกรวยพร่ำเพรื่อรวยร่ำลี้ร่ำไรนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็พอใช่
ต้อง กินได้เลย
มาถึงผมก็มาเลยโทรหาโทรหาพี่นกเลยบอก
พอมาถึงก็ หนูว่าเข้าห้องกันแล้วแล้วก็บอกไปรษณีย์เขาบอกว่าเออเดี๋ยวของจะมาส่งเขาโทรมาบอก แล้วเขาเอาเดินเข้ามาให้ยันบันไดเลยพี่นก
<laughs>
เมื่อวานก็โทรไปขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณค่ะกำลังแบบกินอะไรไม่ได้เลยมันไม่นึกอยากกินอะไร
อ๋อหนูว่าแล้ว
พอดีเลยเนี่ย ขอบคุณมากค่ะถูกใจ ถูกใจได้กินของอร่อยถูกใจ ท่าตะโกนครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองสดใส
เงินครับ
น่าอร่อย ท่าตะโกนครสวรรค์นะคะ
ดูเฟซสิ พ่อเอาเฟซเขาให้ดูสิ
สวน
ของเขาเองนี่
นี
คนเขาเองเขา
่ ค่ะ สวนท่าตะโกนครสวรรค์ค่ะชื่อสวนอะไรเนี่ย
โอ้โหเจ้าชื่อจำเนียน
ชื่อเขาแหละ
สวนท่าตะโกคุณจำเนียน FC
จำเนียน เกษตรพิบาลครับ
ค่ะใครอยู่ใกล้ๆท่าตะโกไปสวนคุณจำเนียนนะคะ นครสวรรค์ค่ะ FC อันนี้เป็นเพาะยังไงนะคะ
เขาเพาะเนื้อเยื่อครับ
เขาพรเยื่อค่ะ
เพาะเนื้อเยื่อเขาบอกว่าจะหวานสดชื่นใช่ไหมคะ
ครับวันนี้เขาส่ง
นี่
วันนี้
อันนี้หลักฐานส่งมาให้เรา
<laughs> เขาส่งวันนี้ ต้นครับ
อย่าลืมนะคะสวนคุณจำเนียนท่าตะโกนครสวรรค์ค่ะ FC ใครอยู่ใกล้ๆนครสวรรค์ FC ไป ซื้อได้เลยนะคะเป็นสวนอินทผลัมที่เพาะเนื้อเยื่อเขาบอกว่าจะหวานชุ่มคอค่ะไม่มีรสชาติฝาดติดนะคะ
โดยมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โดยมากเขาจะนั่นแหละเป็นลูก
บ้านสองห้องนอนเข้าฝ้าแล้วนะคะ FC ฝ้าหลุมมาแล้วสองห้องนอน ห้องนอนยาวมาก ห้องนอน6 เมตรค่ะ FC สองห้องนอนสองห้องน้ำ แต่ห้องนอนจะใหญ่เพราะว่าเป็นเหลือแค่สองห้องนอน คือก็มีผู้ถามมาเวลามาดูไม่มี ไซส์เล็กๆบ้างเหรอเงี้ยค่ะ แต่ห้องครัวก็ใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่าลดห้องนอนไป ห้องครัวเขากว้างเกือบ6 เมตรเหมือนกัน เขาทำฝ้าเสร็จแล้วนะคะ สองห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องนอนก็ เกือบ6 เมตรทั้งสองห้องเลยค่ะ มีห้องน้ำในห้องนอน ห้องน้ำก็อย่างยาวเลยนะคะห้องน้ำยาว3 เมตรกว่าค่ะ FC ห้องโถงก็กว้างเพราะว่าลดห้องนอนไปหนึ่งห้องก็ไปขยายห้องนอนสองห้องให้ใหญ่ขึ้นขยายห้องครัวให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ก็เลยกว้างมากเลยค่ะ FC ค่ะวันนี้วงกบประตู ของบ้านท่านจิตติท่านสุก็มาส่งแล้วนะคะ ประตูของเราใช้ SCG ค่ะ ประตู SCG นะคะ สมัยใหม่นี่ ปลวกร้องไห้แล้วค่ะ FC เพราะว่า เขา เขาไม่ใช้ไม้อะนะคะ มันจะเป็นแทนไม้แล้วนะคะสำหรับทนน้ำทนปวกเหนียวแน่นตันแล้วก็ ลวดลายคลาสสิกสวยงามมีบัวด้วยนะคะประตูของย่านก ทุกบานเลยมีบัวสวยงามด้วยค่ะก็เป็นของ Yes Molding นะคะของ SCG ค่ะก็คุณภาพเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญลวดลายสวยงามด้วยนะคะเป็นลายไม้สักทองค่ะ FD ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยก็พร้อมที่จะประกอบติดตั้งแล้วเพราะว่า เราปูกระเบื้องนะคะระเบียงหน้าบ้านเสร็จแล้ว กระเบื้องโรงรถเสร็จแล้วนะคะกระเบื้องห้องโถงห้องนอนทุกห้องปูเสร็จหมดแล้ว นะคะอันนี้ก็เหลือแต่ติดประตู ทุกบานนะคะติดประตูทุกบานแล้วก็จะมาติดประตูหน้าต่างเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะคะสี3รอบ4รอบทั้งรองพื้นนะคะให้เสร็จ 100% สุขภัณฑ์เราก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมติดตั้งค่ะ FD กระเบื้องพื้นสวยงามมากเลยนะคะ80 คูณ 80 เซนค่ะใหญ่มากเลยค่ะ FD ค่ะ ทุกห้องก็บุกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเหลือฟุตบาทรอบบ้านนิดหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ก็ปู นะคะยาวไปนู่นเลยนะคะฟุตบาทหลังบ้านกว้าง2 เมตรยาว10 กว่าเมตรค่ะ ก็เหลืออีก2 วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกอย่าง นะคะประตูก็จะมาติดตั้งภายใน2 วันนี้ละค่ะหน้าต่างก็มาเตรียมพร้อมสีก็เก็บ 100% ค่ะคิดว่าภายในอาทิตย์นี้ทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยหมดนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ FC วันนี้ย่านกเฝ้าบ้าน เฝ้าออฟฟิศเฝ้าโครงการคนเดียวค่ะ <laughs> เพราะว่าวันที่ 16เนี่ย เงินเดือนออกจะหยุด17 1 วันแล้วก็วันที่1เงินเดือนออกวันที่2ก็จะหยุด1 วัน วันที่2ย่านกก็เฝ้าบ้านเฝ้าโครงการเฝ้าออฟฟิศคนเดียวเพราะว่าปู่ก็เข้าสวนค่ะ FC ไปตัดหญ้าไปตัดแต่งต้นไม้เพราะว่า คงไม่อยากให้ย่านกเข้าไปอยากให้พักผ่อนเต็มที่ย่านกก็นอนตะชื่นใจเลยนะคะตื่นขึ้นมาก็มาเก็บภาพรายละเอียดนะคะส่งให้กับลูกค้าได้ชมว่าเราได้ทำอะไร คืบหน้าไปถึงไหนแล้วสำหรับบ้านท่านสุนะคะ ก็ ประตูมาแล้ว วัสดุอุปกรณ์เช่นสุขภัณฑ์กระจกชักโครกอ่างล้างหน้ามาครบหมดแล้วนะคะทุกอย่างพร้อมติดตั้งค่ะภายในอาทิตย์นี้ทุกอย่างจะเสร็จหมดแล้วนะคะก็ส่งข่าวถึงท่านสุค่ะก็อาทิตย์หน้าเราก็จะยกเสาเอกแปลงหน้าที่เหลือ1แปลงแล้วสำหรับแปลงสุดท้ายนู่น2ห้องนอน2ห้องน้ำไซส์ใหญ่ก็กำลัง เข้าฝ้าแล้วก็ทาสีรอบนอกนะคะ ก็สองแปลงตรงข้ามของบ้านท่านสุที่คุณพี่บังออน USA ได้จองไว้ก็คุณพี่กลับถึง USA อาทิตย์นี้ก็คงจะออกแบบส่งแบบมาให้ย่านกเตรียมพร้อมที่จะสร้างนะคะ ก็ส่งข่าวนะคะให้ FC ได้ทราบนะคะ แล้วก็ให้ ผู้มีอุปการะคุณกับโครงการของย่านกทุกท่านได้ทราบถึงความคืบหน้าของงานว่าไปถึงไหนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตามาซื้อโครงการของย่านกนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะคะ ค่ะลายกระเบื้องพื้นนะคะ ที่ย่านกไปเลือกนะคะ พื้นโรงรถ ก็จะเป็นลายไม้สักทองอย่างเงี้ยค่ะ เวลาปูเสร็จแล้วก็จะสวยงามอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อย่างบ้านของท่านสุท่านจิติที่ปูอยู่ก็คือลายเดียวกันนี้นะคะ ลายนี้เลยนะคะ ลายไม้เขาจะดูไม่เบื่อตานะคะ ดูคลาสสิกค่ะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นลายไม้สักทองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแผ่นคนละไซส์กันค่ะ FC นี่นะคะ นกก็จะเน้น ออกเป็นงานลายไม้นะคะ ด้านนอกก็จะดู คลาสสิกดูเหมือนไม้ แล้วก็ที่สำคัญน่ะฝุ่นเขาจะมองไม่เห็นนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ปูกระเบื้องที่ชอบสีเข้มๆสีดำสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฝุ่นเขาเกาะเขาจะเห็นชัดหมดค่ะ FC ยานกแนะนำเลยนะคะ ถ้าสีเข้มๆนะคะ จะทำความสะอาดยากมากค่ะ อันนี้ก็เป็นภายในนะคะที่ส่งลูกค้าไปแล้วนะคะอันนี้เป็น ถ่ายประตูว่าประตู SCG ที่ยานกถ่ายว่าใช้ประตู SCG สวยงามยังไงนะคะ อันนี้ SCG ลายไม้สักทอง เขาจะดีตรงที่เขามีบัวค่ะ วงกบเขาจะมีบัว เห็นไหมคะ มีบัวนอกบัวใน บัวนอกบัวในแต่งให้สวยงามค่ะ ทั้งด้านนอกด้านใน นะคะ เนี่ยมีบัวแต่งอย่างนี้ค่ะ มีกรอบบัวให้สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ FC อันนี้เป็นประตูห้องนอนแต่ละห้องนะคะปวกไม่กินค่ะปวกกลัวค่ะ FC ปวกกลัว <laughs> ห้องน้ำก็เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยนกก็ใช้ SCG เหมือนกัน นะคะ ก็มีบัวเหมือนกันค่ะ ทั้งวงกบทั้งประตูนะคะ มีลายบัวสวยงามนะคะ ประตูอันนี้เป็นประตูห้องน้ำค่ะ FC ทุกห้องเลยนะคะ ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวยานกจะใช้ SCG ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีบัวสวยงามค่ะ เนี่ยนะคะ สวยมากๆเลย ไฟสวยงามค่ะ FC เคาน์เตอร์ครัวอ่างล้างจานนะคะ มีลิ้นชักให้ด้วย ทุกหลังย่านกก็จะมีลิ้นชักให้นะคะ มีลิ้นชักมีอ่างล้างจาน มีที่เก็บของ เนี่ยค่ะ อ่างล้างจานก็จะมีตะแกรงรองน้ำอย่างเงี้ยนะคะตะแกรงรองเศษอาหารต่างๆค่ะ FC เป็นสแตนเลสนะคะ ใหญ่เลยนะคะ ค่ะไซส์ใหญ่เลยค่ะ FC นะคะแล้วมีฝาปิดด้วย นะคะ มีฝาปิดให้ด้วย น้ำแรงค่ะ FC ห้องครัวบ้านย่านกไม่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะย่านกจะปูกระเบื้องให้ทั้ง4ด้านชนฝ้าหมดเลยนะคะ FC ค่ะ ค่ะ FC ก็สำหรับนะคะคอลูกทุ่งนะคะ
กระจกชั้นวาง
ก็เชิญชวนนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็วันนี้นะคะวันที่3เนี่ยมีพิธีไหว้ครูนะคะของ
กล่องสบู่กล่องกระดาษ อันนี้เป็นกล่องกระจก
ซุ้มเรือนแก้วนะคะโรงหล่อซุ้มเรือนแก้วโรงหล่อใหญ่ของเมืองพิษณุโลกอีก
กล่องกระจก กล่องกระดาษชั้นวาง เอาไว้นี่ก่อนเวลาช่าง
โรงงานหนึ่งนะคะก็ทำพิธีไหว้ครูแล้วก็ที่สำคัญช่วงเช้านะคะทำบุญตักบาตรนะคะทำพิธีไหว้ครูเสร็จแล้วช่วงภาคกลางคืนนะคะก็จะมีวงดนตรีนะคะของน้องต้นข้าวนะคะน้องต้นข้าวที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็มาทำการแสดงนะคะในงานไหว้ครูของน้องธนกรโรงหล่อซุ้มเรือนแก้วนะคะก็ใครที่อยู่ใกล้พิษณุโลกหรืออยู่ในเมืองพิษณุโลกก็ไปเที่ยวนะคะชมความน่ารักของน้องต้นข้าวด้วยกันนะคะก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่าคุณธนกรเรียนเชิญ
ตัดผมเองเหรอ
พี่นกน้อยมาร่วมงานด้วยกันนะคะ ทำบุญไหว้ครูแล้วก็มาชมน้องต้นข้าวด้วยกันค่ะก็เรียนเชิญ FC นะคะใครอยู่ใกล้
เอาไฟใช้ระบบเลเซอร์เลยนะคะ
มาชมความน่ารักนะคะวงดนตรีลูกทุ่ง
ติดตั้งประกอบก็ต้องใช้เลเซอร์
นะคะ ของน้องต้นข้าวด้วยกันค่ะ
เป็นศูนย์ นี่บ้านผู้พิการนะคะ เดินปลั๊กสวิตช์ฝังท่อ สุขภัณฑ์ชักโครกมาแล้วค่ะ FC ระบบไฟ นี่ห้องน้ำ เดินท่อร้อยท่ออย่างเงี้ยเลยนะคะเพื่อความปลอดภัย ท่อตามเหล็ก
เดินท่อตามเหล็ก จะได้ปลอดภัย อยู่คนเดียวด้วย <laughs> ช่วยเหลือตัวเองก็ยากผู้พิการ เลยทำระบบให้หมด
ค่ะ FC คะย่านกก็เอาบุญมาฝากกันนะคะในคลิปนี้ ช่วงท้ายคลิปเราก็ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาให้กับบ้านผู้ยากไร้นะคะ มาติดตั้งประกอบระบบไฟฟ้าสุขภัณฑ์มาแล้วนะคะ ชั้นวางต่างๆ ก็อยากให้ FC ทุกคนทราบเลยว่าบุญทุกบาททุกสตางค์นั้นนะคะ FC ได้กับย่านกหมด เพราะว่าในการชมคลิปของย่านกนะคะย่านกก็นำรายได้นั้นนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ยากจนคนพิการทั้งหมด FC ได้บุญกับย่านกทุกบุญเลยนะคะ ก็ขอบุญกุศลที่ FC นะคะได้เข้ามาชม แล้วก็ได้ร่วมสร้างบุญกับย่านก ขอให้ย้อนไปหาถึง FC ทุกท่านให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุวัณโณสุขังพลังกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ